สวัสดีครับ ร้าน B_racing นะครับ อยู่นนทบุรี ซอยเรวดี 63 ครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำงานครับ พอดีว่า มีปัญหาเรื่องร้านเรื่องแฟนป่วยด้วยครับ ก็วิ่งเข้าวิ่งออกโรงพยาบาลกันทุกวันทุกวันนะจ๊ะไม่ใช่อาทิตย์ละวันทุกวัน วันละ2รอบอะไรประมาณนี้ครับ ก็ เลี้ยงลูกด้วยก็คืองานช้านิดนึงครับ วันนี้น่าจะเสร็จกับคันแดงเลยครับ คันแดงหม้อน้ำครับ ก็ ประกอบเสื้อฝาเสร็จนานแล้วครับ แล้วพอดีว่าสายคันเร่งเดิมลูกค้าฝืดติดเครื่องปั๊บคันเร่งแม่งค้างบิดไม่สนุกเลยอะไรเงี้ยครับ คันนี้เนี่ยตอนเดิมมาเป็นลูก50มา นี่ก็ลูก50เหมือนกัน ก็ เปลี่ยนเสื้อใหม่ครับ เปลี่ยนเสื้อใหม่แล้วก็เอาฝา ส่งเสื้อใหม่กับฝาไปทำซีซีครับ เสื้อเนี่ยให้ช่างเอ็มเก็บมานิดหนึ่งช่างเอ็มเรียบคลองครับผม ให้ช่างเอ็มเก็บนิดหนึ่งต้องบอกช่างเอ็มว่านิดหนึ่งนะ เพราะว่าคือทางช่างเอ็มเนี่ยรถช่างเอ็มเนี่ยแรงอยู่แล้ว ส่วนมากเขาทำมาให้ ถ้าเกิดเขาทำให้เขาทำส่งงานลูกค้าของเขาเองเนี่ยคือเต็มตีนเลย คือแม่งโคตรวิ่ง แต่ทางผมเนี่ยผมไล่ไม่ถึงต้องบอกอย่างนี้เลย ผมไล่ไม่ถึง ผมก็จะบอกช่างเอ็มว่าเอานิดเดียวพอนะ เก็บแค่พอเรียบร้อยอะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่า ผมไล่ไม่ถึงขนาดนั้นด้วยอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็อันนี้คือสูตรใครสูตรมันนะแต่เอาเป็นว่าผมบอกว่าเอาแยงนิดเดียวแล้วกัน <laughs> ประมาณนั้นช่างเอ็มก็ไม่ได้อะไรครับ ก็สบายๆเราซีกันอยู่แล้ว ก็คุยเล่นได้ สำคัญที่ซีซีฝาครับ ซีซีฝานี่ทำโดยช่างเอ็มก็แน่นอนครับเขาคำนวณซีซีมาให้ ก็ชำนาญอยู่แล้วครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูแล้วกันคือตอนหน้านี้คือก่อนมาเนี่ยคันนี้ก็ วิ่งไม่ได้เรื่องครับเขาเหวี่ยงสั่นด้วยอะไรด้วยครับ หลายๆอย่างที่เคยให้ดูอะว่าเขาถ่วงอะไรมานักหนาวะไม่เข้าใจเหมือนกันอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวมาโลวันนี้แล้วกันน่าจะโอเคเลยเฟี้ยวเลย เร่งใสนี่คือน้ำมันยังไม่ได้อะไรมากมายนะเร่งไม่ใสเร่งไม่ใสมากแต่ผมไปลองขี่มาแล้วเอ้ยแม่งแจ๋วเลยใช้ได้เลย ลองติดเครื่องให้ดูแล้วกันครับมีนมา เดี๋ยวมาลองดูแล้วกัน เดี๋ยวให้คนถือกล้องหน่อย เฮ้ยนั่นแน่มันอยู่ฝั่งนี้ไว้กล้องอะนิ้วโป้ง
ลืม
อ่ะเครื่องหน่อย พอแค่นี้แหละ เราไม่ค่อยว่ามันไม่จำเป็นไงเพราะว่ามันเสียเวลาต้องเข้าไปอีกอันหนึ่ง อ่ะต่อจากเมื่อกี้เลยก็ เร่งใส่ไหมก็ มันต้องอย่างนี้ดิวะ ตอนมาไม่ได้เป็นอย่างนี้ไง นี่ก็ซุ้มเสียงดูสะใจแน่นอนครับเสียงอย่างนี้มันวิ่งแน่วิ่งแน่ไม่ใช่ออกมาเป็นเรือไม่ใช่
อะไรควันขโมงเลย
โอเค ประมาณนั่นแหละก็เดี๋ยว ก็ลองดูก็คือคันนี้ผมไปขี่มาแล้วแม่งก็ดูดีนะล้อก็ลอยนิดๆได้อยู่อะไรเงี้ยคือนี่คือยังไม่ได้ไล่เป็นระบบผมว่าเดี๋ยว ทางลูกค้าเขาให้เปลี่ยนลีดคาร์บอนด้วยก็เดี๋ยวลองดูครับน่าจะเปิดดีกว่านี้ เปิดดีกว่าปิดเร็วกว่าอะไรเงี้ยรอบแล้วก็ เฟืองท้ายไม่รู้ว่าเบอร์อะไรมาแต่เดี๋ยวจะ แก้ไขอยู่ เพราะว่าคิดว่ามันแปลกๆจะต้องรื้อดูไม่รู้ว่ายานไปหรืออะไรไปคือแม่งไม่ค่อยจะไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ดูแล้วบิดแล้วดูรอห้อยๆนิดนึงครับแต่ต้นโอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็เรียกเจ้าของรถมาลองขี่ดูครับ เจ้าของน่าจะพอใจอยู่ครับ เจ้าของพอใจ เราก็ประกอบครับกลับบ้านได้1คันภายในพรุ่งนี้เลย อย่างน้อยก็ไปกันคันละวันละคันเฮ้ยช่วงนี้ค้างเยอะครับคันนี้ก็เราประกอบชุดสีประกอบท่อติดเครื่องกลับบ้านเหมือนกัน ลูก 48 ZX ที่ว่าทำยากๆครับยากจริงๆครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองดูว่าวิ่งได้ดีไหมนี่ยังไม่ได้ขี่ลงถนนเหมือนกันติดเครื่อง run-in เฉยๆครับ ส่วนน้องจากปราจีนคันน้ำเงินก็เดี๋ยวรอเปลี่ยนข้อเหวี่ยงครับน่าจะ วันเดียวเสร็จนะแต่เดี๋ยวรอคนมาช่วยก่อน เดี๋ยวผมวันนี้ผมขอเป็นคันแดงก่อนครับก็ รับชมเท่านี้แหละครับก็ขอบคุณครับเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมกันก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ